คันที่อยู่ด้านหลังผมวันนี้ครับแต่เมื่อติดตั้งล้อไปแล้วนะครับเป็นจานคาร์บอนเซรามิก สวัสดีทุกท่านครับผมแมนครับวันนี้เราอยู่กับ BMW Series เจ็ด ครับคันที่อยู่ด้านหลังผมวันนี้ครับติดตั้งล้อ BC FORGED ครับไซส์ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไปแล้วนะครับแต่เมื่อติดตั้งล้อไปแล้วนะครับรู้สึกว่าเบรกเดิมเนี่ยเล็กไปทันทีเลยนะครับทางเจ้าของรถก็เลยติดต่อเรามาครับว่ามีชุดเบรกไหนที่จะติดตั้งเข้ากับล้อไซส์ ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้ให้ดูหล่อดูเต็มดูสวยครับวันนี้เราจัดเตรียมไว้ให้แล้วครับมาดูรายละเอียดของชุดเบรกที่จะติดตั้งได้เลยครับ และนี่นะครับก็คือชุดเบรกคาร์บอนเซรามิกนะครับที่จะเตรียมติดตั้งเข้าไปใน BMW Series เจ็ด วันนี้ครับคาลิเปอร์ด้านหน้านะครับเป็นขนาดไซส์อยู่ที่ สิบ pot นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นคาลิเปอร์ สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของจานนะครับเป็นจานคาร์บอนเซรามิกนะครับด้านหน้ามีขนาดไซส์อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ มิลนะครับแล้วก็ด้านหลังขนาดไซส์อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลเป็นจานแบบ สอง ชิ้นนะครับจากแบรนด์ H-Drive นะครับแล้วก็ในชุดนี้นะครับจัดเตรียมอุปกรณ์มาให้แบบครบๆเลยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลยนะครับและอย่าเพิ่งรีบจากไปไหนครับเดี๋ยวรอชมหลังจากติดตั้งชุดเบรกเสร็จแล้วลุคของ BMW Series เจ็ด จะเปลี่ยนไปแค่ไหนรอชมพร้อมกันในคลิปเลยครับไปครับ